กรุณาให้เกียรติ ให้โอกาส ที่จะพูดจา ผมต้องขอ ฝาก พี่น้องสื่อมวลชน ทุกคนทุกแขนง ที่จะนำ ข่าวสารนี้ไปสู่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนเสื้อแดง ผมสวมเสื้อแดงมา เพื่อจะยืนยันว่า คนเสื้อแดง ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัย แก่ประเทศนี้ เราคือคนไทยที่รักชาติ รักทุกสถาบัน เราต่อต้านเผด็จการ และสร้างสรรค์ประชาธิปไตย แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อสองสามวันมานี้ตลอดจนถึงวันนี้เนี่ย มันเป็น โศกนาฏกรรม ที่ทำให้ พวกผม และตัวผมเอง มีความทุกข์ใจ มีความเศร้าใจ และใครจะขอ กราบเรียนไปยังพี่น้องเรา ทุกๆคน ถ้าหากว่า เป็นเสื้อแดงแท้ เสื้อแดงจริง ขอให้ยึดมั่นแนวทางสันติอหิงสา ที่เราดำเนินด้วยกันมาตลอด เราเคยพูด ย้ำแล้วย้ำเล่านับครั้งไม่ถ้วน ว่าพวกเราอุทิศชีวิตต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่วิธีการต่อสู้ของเราต้องสันติ อหิงสา อันนี้ ใครก็คงไม่สามารถที่จะเถียงเราได้ว่า เป็นความจริง ที่เราตกลงร่วมกัน เหตุที่เกิดเมื่อสองสามวันมานี้ อาจจะทำให้ พี่น้องตกอยู่ในอารมณ์โกรธ ตกอยู่ใน อารมณ์ ผิดหวัง ซึ่ง ผมเข้าใจอย่างยิ่ง และอยากวิงวอน ให้ทุกฝ่าย ได้ให้ความเข้าใจด้วยเช่นเดียวกัน อยากให้ทุกฝ่าย หันเข้าหา สันติ สลายความโกรธ ที่มีต่อกัน แม้ว่ามันจะทำได้ยาก แต่ผมขอเรียนว่า ความโกรธ ไม่อาจจะสร้างสรรค์สิ่งดีงามใดๆได้ และประชาธิปไตย ก็ไม่อาจจะสร้างขึ้นได้ ด้วยความแค้น ด้วยอคติ สิ่งที่ดีงามนั้นจะสร้างขึ้นได้ ด้วยอหิงสา
ก็เป็นการแถลงข่าวหลังจากเข้ามอบตัวที่กองปราบปรามนะครับนายวีระมุสิกพงศ์นี่หายหน้าไปจากเวทีนปช หลายวันนะครับก่อนที่จะมีการประกาศยุติการชุมนุมของแกนนำนปชอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์และก็นายณัฐวุฒิ
ครับ
ใสยเกื้อเมื่อวานนี้ที่เวทีราชประสงค์นะครับ
ครับก็คุณวีระโดยรวมคุณวีระก็ยืนยันถึงเรื่องของการต่อสู้ของคนเสื้อแดงว่าเป็นไปด้วยความสันติและก็อหิงสาแล้วก็เรียกร้องอยากให้ทุกฝ่ายนั้นสลายความโกรธที่มีต่อกันนะครับแล้วก็เดินหน้าสร้างสรรค์ประชาธิปไตยไปด้วยกันตอนนี้คุณวีระกำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่เจ้าหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
กำลังจะนำตัวไปที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะครับจะไปควบคุมตัวอยู่ที่นั่นก็ทราบมีข้อมูลว่าจะไปทางเครื่องบินเดี๋ยวเราคงจะมีภาพมาให้ดูนะครับว่าขั้นตอนวิธีการในการเดินทางไปจะเป็นยังไงบ้างนี่ยังเป็นภาพของช่วงเริ่มต้นก่อนที่คุณวีระจะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็แถลงข่าวเปิดใจเป็นครั้งแรกแล้วก็แถลงเสร็จแล้วกำลังลุกออกมาจากห้องแถลงข่าวนะครับ
ครับ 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 ในภาพที่เห็นนี่คือท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจโททงไงปราศจากศัตรูนะฮะ ก็ได้เปิดโอกาสให้คุณวีระได้พูดคุยกับสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่ได้มอบตัวกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
มีนายแพทย์เหวงโตจิราการและก็นายก่อแก้วพิกุลทองที่อยู่ร่วมด้วยนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็เป็นการมอบตัวตอนนี้ก็
ครับ
กำลังออกนี่เป็น นี่เป็นสัญญาณภาพสดๆที่ถ่ายมาจากทางกองปราบปรามนะครับก็เป็นในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังนำตัวทั้งคุณวีระมุสิกพงษ์นายแพทย์เหวงโตจิราการและก็คุณก่อแก้วพิกุลทองเพื่อเดินทางไปยังจังหวัดเพชรบุรีไปควบคุมตัวไว้ที่นั่นนะครับก็จะเห็นว่ามีบรรดาสื่อมวลชนนั้นให้ความสนใจติดตามไปทำข่าวมากมายแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้การดูแลให้ความคุ้มครองกันอย่างใกล้ชิดทีเดียว
ครับ ครับ ตามอำนาจในพรกฉุกเฉินก็เจ้าหน้าที่นะครับมีอำนาจที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อหาไว้ได้ครั้งละเจ็ดวันรวมเวลาเป็นสี่ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนแกนนำคนอื่นๆที่ยังจับกุมตัวไม่ได้ยังไม่ได้ออกมามอบตัวเดิมเนี่ยมีข่าวว่าจะทยอยทยอยกันมามอบตัวรวมทั้งนายอริสุมันพงษ์เรืองรองนะฮะแต่ว่าล่าสุดทั้งตำรวจหรือว่าสอชก็ยังยืนยันนะครับว่านายอริสุมันยังไม่ได้ถูกจับตัวนะฮะ
ครับ ใช่ครับรายละเอียดต่างๆเราจะกลับมาติดตามในข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ